การรวมตัวครั้งใหญ่ของ Pop Culture งานที่สายการ์ดและอนิเมะต้องมา Animonium 2026 6-8 กุมภาพันธ์นี้ที่พารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอน Kidz and Kitz ร่วมมือกับ Dex เนรมิตจักรวาลการ์ดเกม KK Card Pavilion ศูนย์รวมแบรนด์ชั้นนำไว้ในที่เดียว โชว์การ์ดหรู ทดลองเล่นการ์ดเกม สินค้าราคาพิเศษเฉพาะในงาน ร่วมกิจกรรมสะสมสแตมป์ครบ 5 จุด ลุ้นรับ PlayStation 5 งานใหญ่ที่แฟน bushiroad ห้ามพลาด bushiroad Expo 2026 in Bangkok นิทรรศการสุดพิเศษส่งตรงจากญี่ปุ่น ทดลองเล่นการ์ดเกม และเกมคอนโซลฟรี สินค้าพิเศษและของแถมระดับพรีเมียม ลุ้นรับลายเซ็นแขกรับเชิญพิเศษ การแข่งขันแวนการ์ดภาษาไทยและญี่ปุ่น เฉพาะงานนี้เท่านั้น พบกับบันไดการ์ดเกม รวมจักรวาลการ์ดจากบันไดไว้ที่เดียวทั้ง 6 แบรนด์ ไม่เคยเล่นก็มาได้ เพียงใช้บันได TCG Plus เข้าร่วมกิจกรรมสอนเล่นรับการ์ดพิเศษ สร้าง ID ในงาน รับสติกเกอร์วันพีซและการ์ดมาชูจากกันดั้ม G Quax ทั้งสนุกทั้งได้ของทั้งได้ส่วนลด เริ่มต้นเล่นบันไดได้ที่งานนี้ สุดพิเศษสายสะสมต้องมา พบกับการ์ดสะสมจากคายูขนทัพการ์ดฮิตมาแบบจัดเต็มนำขบวนด้วย Mobile Legends Bang Bang Free Fire และการ์ตูนสุดน่ารัก My Little Pony สินค้าใหม่ล่าสุดพร้อมโปรโมชั่นและกิจกรรมพิเศษเฉพาะงาน งานเดียวครบทุกจักรวาลการ์ดแล้วเจอกันที่ Animonium 2026